นี่เธอไม่รู้หรือว่าหน้าด้านกันแน่ ทำไมต้องมายุ่งกับผู้ชายที่เขาไม่เมียเราด้วย ฮะ
เพราะอะไรงั้นเหรอ ก็เพราะพวกเรารักกันไง พี่หลงเขารักฉัน และฉันก็รักพี่หลง พวกเราต่างหากที่เหมาะสมกันอะ
เธอมันผู้หญิงหน้าด้าน ไม่มีการศึกษา ถึงได้ทำเรื่องผิดศีลธรรม ทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกร้าว
เธอจะมาโทษฉันคนเดียวได้ไง เธอต้องโทษตัวเธอเองด้วย ที่ไม่สามารถมีลูกให้พี่หลงเขาได้
ฉันเคยเจอคนหน้าด้าน แต่ไม่เคยเจอคนหน้าด้านขนาดนี้มาก่อนเลย สิ่งที่เธอทำอยู่ทั้งหมดตอนนี้ คือต้องการทำให้ครอบครัวของฉันแตกร้าว แล้วก็บีบบังคับให้ฉันหย่ากับพี่หลงไม่ใช่เหรอ
ถูกต้อง ฉันอยากให้เธอหย่ากับพี่หลงตอนนี้เลย ฉันต่างหากที่เหมาะสมกับพี่หลงเขาอะ
พี่มาก็ดีละ พี่พูดต่อหน้านางผู้หญิงหน้าด้านคนนี้เลย ว่าที่พี่ไปคุกคีกับเขา เพราะว่าพี่แค่หน้ามืดตามัว ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ก็เลยไปมีอะไรกับเขา พี่บอกเขาไปสิ ว่าพี่แค่เล่นๆกับเขาอะ พี่อยู่กับฉันมาตั้ง8 ปี พี่ไม่อยากกับฉันง่ายๆแบบนี้หรอก ใช่ไหมคะ
ไม่ พี่ขอโทษนะ เรื่องทั้งหมด มันเป็นความผิดของพี่เอง
ทีนี้เธอก็รู้แล้วสินะ ว่าพี่หลงเขาเนี่ยเลือกใคร ไปกันเถอะค่ะพี่หลง
มาหย่ากับพี่เถอะนะ ตอนเนี้ย พี่อยู่ไม่ได้ถ้าพี่ไม่มีเขา พี่ขอร้องล่ะ มาหย่ากับพี่เถอะ
นี่พี่จะหย่ากับฉัน เพราะผู้หญิงคนนั้นเหรอ พี่กินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่า ไม่อยาก ยังไงฉันก็ไม่อยากกับพี่
ไม่ พี่ขอร้องเถอะนะตอนเนี้ยพี่ตกหลุมรักเขาไปแล้ว พี่ไม่มีเขาพี่อยู่ไม่ได้ มาหย่ากับพี่เถอะนะ ถ้าไม่ยอมหย่ากับพี่ พี่จะยกบ้านหลังนี้ให้มายเลย และพี่ก็จะเป็นคนย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้เอง พี่จะไม่กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
พี่จะย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ ฉันไม่เคยคัดค้าน แต่ฉันไม่มีวันหย่ากับพี่แน่นอน
เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว มายยังไม่ยอมหย่ากับพี่อีกเหรอ
ไม่อยาก พี่หลง วันนี้ไม้ว่าง เดี๋ยวไม้ขับรถไปส่งพี่ที่บริษัทนะ
พอทำไม ไม่เลิกทำตัวเป็นปิงเกาะหลังพี่ได้ละ ใจพี่มันลอยไปอยู่กับคนอื่นแล้ว เราสองคน ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ละ ไม่เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ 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 ไม่
ตอนนี้เนี่ยความกดดันแล้วก็ความเครียดของคนไข้เนี่ยอาจจะทำให้กระเพาะของคนไข้ทะลุได้นะคะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย ตอนนี้เราต้องทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียด อาการของคนไข้เนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ
เรื่องบางเรื่อง มันถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจ ตัดสินใจอะไรเหรอ
เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทำให้ไมค์ตาสว่างสักที ว่าต่อไป ไมค์จะเลือกทางเดินไหนดี มันถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้ว พี่หลง พี่ฟังไว้นะ อย่า ฉันหย่ากับพี่แน่ แต่จุดจบของเราต้องเป็นแบบนี้ เพราะพี่เป็นคนกระทำทั้งนั้น ฉันซื่อสัตย์กับพี่มาโดยตลอด ที่พี่มีอย่างทุกวันนี้ ฉันเองก็มีส่วนช่วย เพราะฉะนั้น ฉันเองก็มีสิทธิ์ได้ในส่วนที่เป็นของฉัน
เรื่องทั้งหมด พี่เป็นคนผิดเอง มายอยากได้อะไร พี่จะให้มายหมดเลย
ตอนนี้ทรัพย์สินในนามของคุณหลงไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ
เป็นไปได้ยังไง เจ้าของบริษัทก็จดในนามของเขา บ้านก็จดในนามของเขา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ
เขาอาจจะวางแผนหย่ากับคุณไม้ไว้ตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้น1 ปีที่แล้ว เขาได้มีการโอนทรัพย์บริษัทและทรัพย์สินไปเป็นของคนอื่นแล้วค่ะ
เท่ากับว่า ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรเลยล่ะสิ
ตอนนี้คุณรู้หรือยังว่าสามีของคุณเขาเป็นคนใจดำขนาดไหน
นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ
เงียบไปเลยนะ ฉันตาบอดเองที่อยู่กับพี่มาตั้ง8 ปี นี่พี่ยังมีจิตใจของความเป็นคนอยู่ไหม พี่วางแผนจะหย่ากับฉันตั้งแต่1 ปีก่อน มาตอนนี้พี่ขับใส่ไล่ส่งฉันโดยไม่ให้เงินฉันเลยสักบาท พี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันทำอะไรผิดหรอ ฮะพี่ตอบมาสิฉันทำอะไรผิดหรอ
พวกคุณสองคนคิดทบทวนกันดีแล้วใช่ไหมครับว่าจะหย่ากัน
ใช่ค่ะ เราตัดสินใจกันแล้วค่ะ
แล้วคุณผู้ชายล่ะครับ
ตามที่เขาบอกเลยครับ เราสองคนจะหย่ากัน
ได้เลยครับ งั้นเชิญคุณสองคนเซ็นชื่อตรงนี้เลยครับ
ไม่ นี่ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาของคุณก็แล้วกันนะ
นี่คุณคิดจะเอาเงินแค่นี้ มาลบล้างความผิดที่ทำกับฉันอย่างนั้นเหรอ คุณคอยดูเถอะ ฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเอง ว่าการหย่ากับคุณ คือจุดเริ่มต้นความสุขของฉัน
หลงจัดการหมดแล้วเหรอลูก แล้วหลงจัดการยังไง บ้านเราไม่เหลือเงินแม้แต่บาทเดียวแล้วไม่ใช่เหรอ หนี้ทั้งหมด หลงเอาเงินที่ไหนมาจ่าย ก็เพราะว่าบ้านเราไม่เหลือเงิน ไมค์ก็เลยทิ้งพวกเราไปไม่ใช่เหรอลูก
เงินของผมเอง ผมมีเงิน เงินของผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
อ้าว แล้วหลงเอาเงินที่ไหนมาจ่าย แล้วถ้าหลงยังมีเงิน แล้วทำไมไมค์ก็ถึงอยากกับหลงล่ะลูก
แม่ครับ ก็ผมกลัวว่า เงินของผมคนอื่นจะเอาไปไง ผมก็เลยโอนย้ายทรัพย์สินของผมทั้งหมดไปให้คนอื่นก่อน
ลูกพูดว่าอะไรนะ
แม่ การที่คนเราจะหย่ากัน มันก็ต้องมีการวางแผนไว้ก่อน ถ้าไม่อย่างนั้น ทรัพย์สินของผมทั้งหมด ก็จะถูกเขาฟ้องไปจนหมด ถึงตอนนั้นผมจะทำยังไงล่ะ แม่
ไอ้ลูกสารเลว ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ ทำไมลูกถึงทำกับไมค์เขาแบบนี้ ไมค์เขาทำเพื่อบ้านเราตั้งมากตั้งหมาย ไม่กล้ากินไม่กล้าใช้ แต่ลูกกลับทรยศเขา แล้วไล่เขาออกจากบ้านโดยไม่ให้เงินเขาสักบาท ลูกทำแบบนี้ได้ยังไง
แม่ครับ ที่ผมทำแบบเนี้ย ก็เพื่อใครล่ะ เพื่อแม่ไม่ใช่เหรอ วันๆแม่ได้แต่ขอแต่หลาน ขอแต่หลาน
หุบปากเน่าของแกเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่มีลูกชายอย่างแก ฉันไม่มีลูกชายอย่างแก แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป ออกไป
ทำไม เขาต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย ทำไมเขาต้องรีบแต่งงานกันขนาดนี้ด้วย นี่เขาไม่แคร์ฉัน ไม่สนใจความรู้สึกฉันสักนิดเลยเหรอ
เรื่องมันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะ ทุกอย่างอะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ ฉันเชื่อว่าเธอต้องทำได้
เพราะการหย่าร้าง มันคือความเจ็บปวดที่แทงใจฉัน บางที ผ่านวันนี้ไป ใจของฉันอาจจะค่อยๆชินชาไปเองก็ได้ ไม่ว่ายังไง ฉันต้องมีชีวิตอยู่ต่อ สักวัน ฉันจะทำให้เขาเห็นความสำเร็จของฉันให้ได้
เมื่อก่อนตอนที่ไมค์เขาเป็นลูกสะใภ้ของฉัน ไมค์เขาไม่เคยต้องจ้างแม่บ้าน งานบ้านทุกอย่างไมค์เขาเป็นคนทำคนเดียว ทั้งหมด
ลูกสะใภ้ทุกคนเนี่ยไม่ได้มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เหมือนกันหรอกนะคะ ฉันเองก็มีไลฟ์สไตล์ของฉัน เขาอายุตั้งเท่าไหร่ละไลฟ์สไตล์โบราณโบราณแบบนั้นเนี่ยฉันทนไม่ไหวหรอกนะคะ
น้องดาว
คุณแม่พูดถูกนะคะ ฉันเองก็ยอมทำทุกอย่าง แต่คุณแม่เอ่ยชื่อไมค์ต่อหน้าฉัน ฉันรับไม่ได้ ฉันขอบอกพี่ตรงๆเลยนะ ฉันทนไม่ไหวละ วันๆแม่ก็เอาฉันไปเปรียบเทียบกับนางไม้นั่นน่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ
คุณทะเลาะกับแม่ทุกวันแบบเนี้ย ผมเป็นคนกลาง ผมปวดหัวมากคุณรู้ไหม
ถ้าพี่ช่วยอะไรไม่ได้อะเรื่องนี้พี่ก็ไม่ต้องมายุ่ง เรื่องของฉันเดี๋ยวฉันจัดการเอง ไม่ว่ายังไง บ้านเนี้ยทุกคนต้องฟังฉันเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปละ
เธอแต่งตัวแบบนี้จะไปไหนเนี่ย
ดาวจะออกไปช้อปปิ้งค่ะ
เธออย่าลืมสิว่าเธอกำลังท้องอยู่นะ อีกไม่กี่เดือนก็จะเป็นแม่คนอยู่แล้ว แล้วดูเธอแต่งตัว อะไรเนี่ย แต่งอะไร โชว์นม โชว์ขา ฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้นะ ว่าบ้านเนี้ยไม่อนุญาตให้ผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้
คุณแม่คะ ดาวแต่งตัวแบบนี้แล้วมันทำไมเหรอคะ ดาวเป็นดีไซเนอร์นะคะ แล้วชุดที่ดาวใส่อยู่เนี่ยก็เป็นชุดคอลเลกชันใหม่ล่าสุดด้วย ดาวคงไม่ใส่ชุดโลโลเก่าๆเหมือนคุณแม่หรอกนะคะ
นี่แก
อีกอย่างนะคะคุณแม่ ถึงแม้ว่าดาวจะอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเนี่ย แต่ดาวก็ไม่ได้อยากตกเทรนด์ใส่เสื้อผ้าอย่างกับแม่บ้านแถวๆนี้หรอกนะคะ ขอตัวนะคะ
ขนมจีบ ซาลาเปา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นี่พวกนี้นี่เธอสั่งมาจากในแอปทั้งนั้นเลยนี่ ดาว เธอไม่คิดที่จะฝึกงานบ้านงานเรือนกับเขาบ้างเลยเหรอฮะ
คุณแม่คะ ถ้าคุณแม่คิดว่าหนูทำงานบ้านได้ไม่ดีเนี่ย งั้น หนูไปเรียนวิชางานบ้านงานเรือนสัก2 ปีดีไหมคะ ถึงตอนนั้นเนี่ยหนูค่อยมาเป็นแม่บ้านให้แม่นะคะ
ดาว หยุดพูดได้แล้วนะ เกรงใจแม่หน่อย
ก็ดูสิ่งที่แม่พี่พูดกับฉันสิ
เอาหน่า ทนทนเอาหน่อยนะ
อาหารเช้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคนละถ้วย ทานให้อร่อยนะคะ
มี แค่นี้เองเหรอ
มีแค่นี้แหละค่ะ หมดแล้ว
ดาว เธอชักจะเอาใหญ่แล้วนะ ฉันรู้ว่าเธอไม่พอใจฉันที่ฉันให้เธอทำงานบ้าน แต่เธอจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้
คุณแม่คะ ก่อนหน้านี้คุณแม่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ขอแค่มีความตั้งใจและความพยายามก็พอ อย่างน้อยๆน้ำร้อนในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย หนูก็ตั้งใจและใส่ใจต้มมันออกมา แล้วเทมันอย่างพิถีพิถันลงไปในบะหมี่ถ้วยนี้นะคะ
น้องดาว
หลง นี่เหรอภรรยาที่ดีของลูก แม่หมดคำพูดจริงๆ
น้องดาว พี่ขอได้ไหม แม่เขาอายุเยอะแล้ว ยอมเขาหน่อยนะ
ยอมงั้นเหรอ ทำไมพี่ไม่บอกให้แม่พี่เนี่ยยอมฉันบ้างล่ะ
ดาว แม่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ควรเคารพท่านบ้าง
ฉันไม่สนหรอก ถ้าแม่พี่ทนไม่ได้นะ ก็ให้แม่พี่ออกไปอยู่ที่อื่นสิ
หลง ลูกคิดดูดีๆนะลูก ไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยหนูไมค์กับดาวอะต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยนะ <sighs> ตอนเนี้ยลูกกำลังเลือกเดินเส้นทางชีวิตที่ผิดอยู่นะลูก
แม่ครับ ผมยืนยันครับว่าสิ่งที่ผมเลือกถูกต้องที่สุดละ บัญชีของบริษัทมีปัญหา คุณรู้เรื่องนี้หรือยัง
เป็นเพราะไตรมาสที่ผ่านมามียอดค้างจ่ายเข้าบริษัทหรือเปล่าครับ
เป็นไปไม่ได้ บัญชีของบริษัทผมเป็นคนดูและจัดการมาตลอด แต่ช่วงเนี้ย ผมไม่ค่อยได้เข้ามาดู พอมาดูกลับมีปัญหาใหญ่เบ้อเร่อที่ต้องให้แก้ไข
จริงด้วยครับ บัญชีมีปัญหาจริงด้วย คุณหลงครับ ฟังผมอธิบายก่อนนะครับ คือเมื่อหลายวันก่อนพนักงานที่ดูแลบัญชีของบริษัทเราเขาลาพักร้อนนะครับ เขาเลยให้เลขาของเขาทำแทนให้ บัญชีก็เลยยุ่งเหยิงแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมหาคนมาทำแทนให้แล้วนะครับ ผมกะจะเคลียร์เรื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยรายงานคุณหลงนะครับ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ได้ยินแบบนี้แล้วผมค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ผมยังมีธุระที่ต้องไปคุยต่อ
ครับคุณหลง ไอ้หลง มึงมันปัญญาอ่อน สักวัน บริษัทจะต้องเจ๊งเพราะมึง ดีนะ ที่กูได้เตรียมการไว้ตั้งแต่แรก อีกไม่นาน มึงก็จะได้กลับไปเป็นพ่อบ้านอย่างเต็มตัว
หมอครับ สรุปผลตรวจออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตรวจที่ออกมาเนี่ยบอกว่า คุณเป็นหมันแต่กำเนิดนะคะ
จริงเหรอครับหมอ หมอดูผลตรวจดีๆแล้วใช่ไหมครับ
หมอเช็คดูแล้วค่ะ ยังไงผลตรวจก็ไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน
ที่ผ่านมา เป็นกูเองเหรอเนี่ย ที่มีลูกไม่ได้ แล้ว ดาวมันไปท้องกับใครวะ ลูกในท้องมันเป็นของใครกันแน่
นี่พี่เป็นอะไรเนี่ย
นางแพทย์สยา มึงแอบไปเอากับคนอื่นลับหลังกูงั้นเหรอ
ไม่ใช่นะพี่ ฉันรักพี่คนเดียวอ่ะ ฉันไม่เคยมีคนอื่นเลยนะ
แล้วลูกในท้องมันเป็นของใคร
ก็ของดาวกับพี่ไง
มันจะเป็นของกูได้ไง ในเมื่อกูเป็นหมันโดยกำเนิด มึงหลอกกูมาตลอด มึงทำให้บ้านกูต้องแตกแล้ว มึงทำให้กูต้องไล่แม่กับไมค์ต้องออกไปจากบ้านนี้ มึงมันสารเลว
พี่หลง ฉันรักพี่นะ ที่ฉันทำทุกอย่างอ่ะ ก็เพื่อจะได้อยู่กับพี่ไง
มึงไม่ได้รักกู มึงรักเงินกูต่างหาก มึงออกไปจากบ้านกูเลยนะ ออกไป
หลง นี่มึงทำเกินไปหรือเปล่า
เกินไปงั้นเหรอ มึงไม่ดูสิ่งที่น้องสาวมึงทำกับกูบ้างล่ะ
ทำไร น้องสาวกูไปทำอะไรให้มึง
ก็มันแอบไปมีชู้ไง มันไปท้องกับผู้ชายคนอื่น
แล้วใครใช้มึงไม่มีน้ำยาเองล่ะ
นี่มึงสองตัวออกไปจากบ้านกูเลยนะ ออกไป กูบอกให้ออกไปไง
กูไม่ออก แล้วทำไมกูต้องออกด้วย มึงลืมไปแล้วเหรอ ตอนที่มึงหย่ากับเมียหลวงมึง มึงโอนทรัพย์สินไปให้ใคร หรือจะให้กูเตือนสติมึง
มึง นี่มึงหักหลังกูเหรอ มึงโอนทรัพย์สินของกูคืนมาให้หมดเลยนะ ไม่งั้นกูฟ้องมึงแน่
ไปฟ้องเลย พวกเราก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าศาลเขาจะตัดสินว่ายังไง
นี่พวกมึงสองคน
ใช่ พวกเราสองคนไม่ใช่พี่น้องกัน แต่พวกเราสองคนคือสามีภรรยากัน
ไปกันเถอะพี่ ปล่อยให้มันเก็บของของมันก่อน เดี๋ยวเราค่อยหาคนมาลากตัวมันออกไปจากบ้านหลังนี้
โถ่ย ไม่ พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว ที่พี่แอบไปคบชู้กับคนอื่น แล้วไล่ไม่ออกจากบ้านโดยที่ไม่ให้ตังค์เลยสักบาท ไม่ยกโทษให้พี่ด้วยนะ พี่ผิดไปแล้วพี่สำนึกผิดแล้วจริงๆไม่ให้โอกาสพี่สักครั้งเถอะนะ พี่สัญญา พี่จะไม่มีเมียน้อย พี่จะไม่เจ้าชู้อีก ต่อไป พี่จะรักมายแค่คนเดียว
พี่น่ะเหรอ จะกลับตัวกลับใจ เมื่อก่อน ตอนที่พี่ได้ดิบได้ดี พี่ก็คิดแต่จะขับใส่ไล่ส่งฉันให้ออกไปจากชีวิตพี่ ตอนนี้ตกระกำลำบาก ก็หันกลับมาหาฉัน พี่มาสำนึกผิดตอนเนี้ย มันสายไปละ โลกมันไม่ได้หมุนตามพี่นะ ที่พี่คิดอยากจะให้ใครกลับมาเขาก็ต้องกลับมาหาพี่ ตอนนั้นฉันร้องไห้ขอร้องให้พี่อย่าทิ้งฉันไป พี่พูดอะไรกับฉันพี่จำได้ไหม ขอแค่ฉันยอมหย่ากับพี่ พี่สาบานต่อหน้าฉันเลยว่าจะไม่กลับมาหาฉันอีก ในเมื่อพี่มั่นใจเต็มร้อยว่าจะทอดทิ้งฉัน พี่ก็ต้องมั่นใจ ว่าจะอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องกลับมาหาฉัน ลุกขึ้น แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ เพราะยังไง ฉันก็ไม่มีวันให้อภัยพี่แน่นอน ไม่ออกไปใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะให้คนมาไล่พี่ไปเอง เด็กๆ เอาน้ำมา
น้ำมาแล้วครับคุณไมค์
เอาน้ำสาดมัน ไล่มันออกไปจากร้าน แล้วต่อไปก็อย่าให้มันเข้ามาใกล้ร้านเราอีก
ได้ครับคุณไมค์
ไป ออกไป ไปเลย
สมน้ำหน้า